สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ สำหรับใครหลายๆคนนะครับที่ใช้กิโลอยู่นะครับ ก็ ใช้มาตั้งนานนะครับเราไม่รู้นะครับว่าสิ่งนี้เขามีมาเพื่ออะไรนะครับเพราะว่า ทุกเครื่องนะครับที่เขาจะมีมาครับก็คือจุดตรงนี้นะครับคือหมุดนะครับ ก็ดูดีๆก็จะเป็นตราครุฑนะครับ นี่ครับเขามีมาเพื่ออะไรนะครับ ก็ สำหรับกิโลนะครับก็จะมี ทุกตัวนะครับสำหรับเป็นกิโลแบบนี้นะครับ นะครับ หลายท่านอาจจะไม่สังเกตนะครับแต่ว่าถ้าสังเกตดีๆจะมีทุกเครื่องนะครับสำหรับหมุดที่ติดมากับ กิโลชั่งน้ำหนักเรานะครับ ก็คือนะครับสิ่งนี้ ก็เป็นตาครุฑนะครับของสำนักกลางนะครับชั่งตวง วัดนะครับ ของกระทรวงพาณิชย์นะครับ แต่ช่างที่จะใช้ชั่งซื้อขายนะครับ ต้องผ่านมาตรฐานได้ใบรับรองมีตาประทับแบบนี้นะครับก็คือ หมายถึง มาตรฐานของกิโลนะครับ ที่เราจะเอามาชั่ง ซื้อขายนะครับเพราะว่า เข็มนะครับหรืออะไรนะครับ ก็จะ ได้มาตรฐานนะครับที่ เหมือนกันทุกตัวนะครับ ก็ใช้มาจนชั่วชีวิตคนนะครับผมก็จะเพิ่งรู้นะครับ ก็หลายๆท่านก็อาจจะไม่รู้นะครับว่า มันคืออะไรนะครับส่วนนี้นะครับ คำตอบก็คือมาตรฐานนะครับของกิโลเรานะครับของตาชั่งเรานะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ อาจจะ เป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ เพื่อไขข้อข้องใจของหลายๆท่าน นะครับ จะได้ กระจ่างสักทีนะครับ ก็สำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับก็ ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ